สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะเป็นตัวแทนชาวบ้าน เป็นกระบอกเสียงให้กับคนไทยในต่างแดนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มหนึ่งก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขารู้สึกอัดอั้นตันใจเขาอยากจะให้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของเขาบ้างนะคะ ซึ่งที่เราบอกว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งก็เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เจอสถานการณ์แบบเดียวกันนี้นะคะ แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขาก็มีอยู่จริง แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าให้ช่วยนำเสนอเรื่องราวชีวิตของพวกเขาบ้าง เพราะคนไทยที่อยู่เมืองไทยหลายๆคนมักจะคิดว่าคนที่มาอยู่ในต่างแดนส่วนใหญ่นั้นร่ำรวยนะคะ ก็แน่ละเพราะว่าเรื่องของค่าเงินมันอาจจะไม่เท่ากัน มาอยู่ที่นี่ค่าเงินมันได้มากกว่า ก็เลยมีความรู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วมันมีความร่ำรวยกว่า หรือบางคนอาจจะเห็นคนเข้าไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะ กินหรูอยู่สบาย ก็เลยคิดว่าการมาอยู่ต่างประเทศทุกคนต้องรวยนะคะ แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็ยังมีคนไทยบางคนที่มาอยู่ต่างประเทศตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ บางคนยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะคะ แล้วก็หลายคนอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว ก็ยังไม่มีเงินเก็บเลย เพราะว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัย ซึ่งวันนี้เราจะนำมาเสนอในมุมนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วยนะคะกลุ่มแรกเลยที่ทำให้ไม่สามารถจะเก็บเงินได้ก็เพราะว่ารายรับกับรายจ่ายมันเท่าๆกันท่านผู้ชม เพราะท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยนำเสนอว่ามาเป็นเด็กเสิร์ฟในอเมริกา มาขับรถส่งอาหารในอเมริกาได้รายได้เดือนละเป็นแสน ฟังดูแล้วมันว้าวท่านผู้ชมมันก็น่าว้าวจริงๆนะแค่เสิร์ฟอาหารยังไงได้ตั้งเป็นเดือนละแสน แต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยว่าเขายังไม่ได้นำเสนอในแง่ของการหักค่าใช้จ่ายท่านผู้ชม เพราะว่าค่าใช้จ่ายสมมุติว่ามันจะต้องมีค่าเช่าบ้าน สมมุติค่าเช่าบ้านเดือนละ สามหมื่น เข้าไปแล้วนะคะ ค่ากินอาจจะประหยัดกับทางร้าน เพราะว่าอาจจะกินฟรีกับที่ร้าน แต่มันก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าซักผ้า ค่าเดินทางใช่ไหมคะ หรือว่าถ้ามีรถก็ต้องมีค่าประกันรถค่าซ่อมบำรุงรถนะคะ แล้วก็ค่าที่จอดรถอะไรต่างๆ ยังไม่นับค่าใช้จ่ายส่วนตัวอื่นๆ แล้วก็การอาจจะต้องส่งเสียไปเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทย คือได้รายได้มาแล้วรายจ่ายมันพอดีกัน ดังนั้นการมีเงินเก็บมันเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเวลาท่านผู้ชมฟังอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งว้าว เพราะยังไม่ได้หักลบกลบค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่สองที่เก็บเงินไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นกลุ่มได้มาใช้ไป หมายความว่าได้มาเที่ยวกินนะคะ แล้วก็เอาไปซื้อของไปช้อปปิ้ง กลุ่มนี้ก็จะมีค่ะ คือได้รายได้มานะคะ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ แต่พอได้เงินมาปุ๊บก็จะไปเที่ยวทันที ดังนั้นก็จะเห็นคนนั้นคนนี้ไปเที่ยวเยอะมากเลยที่เขาโพสต์นะคะ หรือว่าอาจจะซื้อของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ ตามความพึงพอใจของเขา มันก็ไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้ กลุ่มที่สามนะคะก็เป็นกลุ่มที่ชอบเล่นการพนันค่ะ กลุ่มนี้ก็จะมีกลุ่มที่เมื่อได้เงินเข้ามาก็จะเข้าบ่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เรามีบ่อนเสรีที่สามารถจะเล่นคาสิโนได้ตามปกติเขาเรียกว่ามีบางบางที่บ่อนบ่อนมีในเมืองเลยนะคะ มีใน downtown เลยก็มีก็สามารถที่จะเสียเงินไปกับการพนันได้ หรือบางครั้งที่เนี่ยท่านผู้ชมยังไม่ทราบว่าคนไทยที่เนี่ยมีการตั้งวงแชร์ไม่ต่างไปกับที่เมืองไทยนะคะ ก็มีการใช้เงินหมุนกันนะคะ เล่นแชร์เปียร์แชร์กันนะคะ หรือบางทีก็มีการโกงแชร์กันก็มีนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเก็บเงินกันไม่ได้ หรือว่าบางครั้งการที่ถูกเพื่อนคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละโกงกันเองนะ บางที ยืมเงินแล้วไม่คืนบ้างนะคะ โกงด้านธุรกิจบ้างก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีเงินมีปัญหาหนี้สินนอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชมที่นี่ยังมีหวยหวยด้วยนะท่านผู้ชมหวยใต้ดินเนี่ยแหละค่ะ โดยที่คนไทยเป็นเจ้ามือรับแทงเองโดยอิงกับการเล่นทางสลากกินแบ่งของเมืองไทยของทุกๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ยกตัวอย่างเช่นเอ่อถ้าเวลามีหวยวันที่หนึ่งวันที่สิบหกออกเนี่ย เจ้ามือเขาก็จะรับแทงนะคะ ก็จะมีแบบโต๊ะเต็งแบบสามตัวบนล่างอะไรแบบที่ไทยเล่นที่นี่ก็รับแบบเดียวกันนะท่านผู้ชม ดังนั้นก็คือมันก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงอยู่กันไปแล้วก็ไม่สามารถจะเก็บเงินได้นะคะ และกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นกลุ่มที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือที่เราจั่วหัวข้อไว้ว่าจนเพราะญาติค่ะ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเรื่องของทำงานเพื่อครอบครัวที่เมืองไทยที่เราจะพูดในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะแชร์เรื่องราวของคนห้าคนให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ซึ่งเราจะสะท้อนให้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนที่มาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้ เรื่องแรกเป็นเรื่องของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เธอมาแต่งงานอยู่ที่นี่ได้สี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งค่ะ เธอบอกว่ารายได้ก็โอเคพอสมควรนะคะ ในแง่ของรายได้นะคะ รวมไปถึงสวัสดิการแต่ว่าเธอมีพี่น้องรวมกันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ที่อยู่ที่จังหวัดเดียวกับเธอแล้วทั้งเจ็ดคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แล้วเธอก็มีหลานๆที่เกิดจากพี่น้องด้วย เธอก็เลยมีหน้าที่รับเลี้ยงดูหลานๆนะคะ ในเรื่องของค่าเทอมของหลานทุกคนที่มีนะคะ ดังนั้นเธอก็ต้องหาเงินเพิ่มนะคะ โดยการทำ โอ ที ซึ่งตรงนี้สามีเธอไม่เคยเข้าใจกับเรื่องนี้เลย เพราะสามีก็บอกว่าทำไมเธอต้องไปส่งเสียหลานๆด้วยวะ เขาก็มีพ่อมีแม่แล้วทำไมเธอต้องดูแล เธอก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกว่าเขาไม่เขาไม่พอ แต่สามีฝรั่งมันก็ไม่เก็ตนึกออกปะมันก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวก็ออกไปทำงานดีวะ พ่อแม่เขาก็มีเด็กมันไม่ได้พิการอะไรอย่างเงี้ย เธอก็เลยไม่อยากเถียงกับผัว เพราะเธอเข้าใจว่าผัวก็คงไม่เข้าใจในจุดนี้ งานที่เธอทำเนี่ย เธอก็บอกว่าพี่อะทำ โอ ที ตลอด เวลามี โอ ที มาพี่ลงเสมอ เพราะว่าพี่ต้องการจะได้เงินที่มันเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเธอ จะต้องเก็บเงินร่วมกับสามีกับเธอด้วยเพื่อเป็นครอบครัวที่นี่ด้วยใช่ไหมคะจะมาใช้เงินเขาอย่างเดียวเธอก็รู้สึกละอายใจเธอก็บอกว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยเธอก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปใส่ saving ร่วมกับสามีด้วยแต่เงินที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยเธอก็ไปทำ โอ ที มาแต่เธอบอกสิ่งที่มันเศร้าใจก็คือพี่ชายคนโตเนี่ยนะคะเอาที่ดินของปู่ย่าตายายไปจำนองเขาประมาณล้านเจ็ดนะซึ่งเขาก็ไม่มีเงินไปไถ่สุดท้ายเธอก็ต้องเป็นคนที่ไปทำ โอ ที ช่วยส่งคืนให้นะคะปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือหนี้อีก สองแสน บาทที่เธอจะต้องช่วยจ่ายนะคะเพราะเธอบอกว่าเธอไม่อยากเสียที่ดินของปู่ย่าตายายไปดังนั้นเธอก็ต้องทำแล้วเธอก็ต้องทำ โอ ที เพื่อสิ่งนี้มาทำให้เธอไม่มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากนักซึ่งสามีทุกวันนี้ก็ยังไม่เก็ตเธอบอกว่าตอนหลังไม่ต้องให้มันเก็ตหรอกพี่ก็แอบทำแล้วก็แอบส่งตังค์เห็นไหมน่าสงสารไหมท่านผู้ชม คนที่สองเนี่ยเป็นแม่ครัววัยเจ็ดสิบค่ะซึ่งแม่ครัวคนนี้เนี่ยเขามาอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะคะเธอบอกว่าเธอยอมแต่งงานเพื่อใบเขียวเธอพูดอย่างนี้กับเราเลยนะเปิดอกเลยเพราะเธอบอกว่า จริงๆแล้วก็คือสามีที่เมืองไทยอ่ะทิ้งไปตั้งแต่เธอลูกอายุเก้าขวบเธอก็ตอนเมื่อตอนที่อยู่เมืองไทยเธอทำงานออฟฟิศท่านผู้ชมเธอแต่งตัวดีสวยงามเลยเธอทำเอารูปมาโชว์ให้เราดูตอนที่เธอสาวๆสวยจริงๆนะท่านผู้ชมทำงานแบงค์เสร็จแล้วสามีทิ้งไปเธอก็ต้องเลี้ยงลูกชายคนเดียวนะคะเธอก็เลยตัดสินใจมาที่นี่นะคะแล้วก็ฝากลูกชายไว้กับคุณย่าของเขานะคะแล้วเธอก็มาเริ่มต้นชีวิตของการเป็นแม่ครัวที่นี่นะคะเก็บเงินเก็บทองไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยท่านผู้ชม จนกระทั่งลูกชายโตนะคะแล้วก็เข้าทำงานก็เป็นพนักงานเงินเดือนแล้วก็แต่งงานมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะโดยที่เธอก็เป็นคุณแม่ที่ดีนะคะเธอช่วย ในเรื่องของการดาวบ้านให้ลูกชายเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเงินเดือนก็ถือว่าโอเคแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเขาก็ช่วยกันผ่อนนะคะและเธอก็ช่วยซื้อรถให้อีกหนึ่งคันนะคะเป็นของขวัญในวันแต่งงานให้กับเขาเธอก็บอกว่าจริงๆแล้ววันน้าจะเกษียณตอนอายุหกสิบแปดเพราะน้าคิดว่าน้าโอเคแล้วแล้วตอนนี้เวลาเธอผัดเนี่ยเนื่องจากเขาเรียกว่าจับจับตะหลิวทัพพีนานๆนะท่านผู้ชมนิ้วมันล็อกเธอบอกมันปวดมากคือต้องทายาเสมอแบบมันล็อกแล้วเธอก็บอกว่าเธออยากจะเลิกแต่ปรากฏว่าเขามีลูกค่ะก็คือมีหลานขึ้นมาอีกคนนึงตอนนี้หลานอายุห้าขวบแล้วเสร็จแล้วเขาก็อยากจะให้หลานเนี่ยเรียนโรงเรียน international นะคะซึ่งค่าเทอมมาเป็นแสนแล้วเขาจ่ายกันไม่ไหวนะก็เลยมาคุยกับเรารำพึงรำพันนะว่าบีเอ้ยค่าเนี่ยคงเลิกงานไม่ได้แล้วว่ะตอนแรกคิดว่าจะเกษียณตอนหกสิบแปดนี่ฟาดเข้าไปเจ็ดสิบค่าก็ยังเลิกไม่ได้เพราะว่าหลานมันเพิ่งจบอนุบาลว่ะแล้วมันก็ต้องเข้าโรงเรียนอินเตอร์อะไรประมาณนี้เราก็บอกมันจำเป็นปะวะนะต้องเรียนต้องเรียนอินเตอร์ก็บอกว่าสมัยเนี้ยเดี๋ยวมันสู้เขาไม่ได้ว่ะอะไรประมาณนี้เราก็บอกก็ลองเรียนโปรแกรมสองภาษาไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเรียนอินเตอร์ข้างเอาข้างหน้าอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามแบบหาหนทางช่วยนะแต่นะเขาบอกว่าไม่ได้ว่ะเขาแบบเหมือนกับเออเด็กมันก็ต้องแข่งขันสู้กันอะไรประมาณนี้เราก็เออ สงสารแกเหมือนกันเพราะว่าอยู่มาที่เนี่ยแกไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยท่านผู้ชมแล้วแกบอกว่าแกรู้ป่ะฉันอยากไปฝรั่งเศสว่ะมันเป็นประเทศที่แบบฉันใฝ่ฝันนะฉันเห็นเขาเล่นในละครอะไรเงี้ยเราก็บอกไปป่ะล่ะนะหนูพาไปคือพอดีเราจะไปหาญาติที่ลอนดอนอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็มีวันหนึ่งที่เราชวนแกบอกว่าน้าไปไหมเดี๋ยวหนูอ่ะจ่ายค่ากินแล้วก็ค่าโรงแรมทุกอย่างให้แต่น้าจ่ายแค่ค่าตั๋วเครื่องบินเอาไหมเพราะว่าหนูจะไปเยี่ยมญาติอยู่แล้วน้าแกก็คิดหนักคือแบบเฮ้ยต้องเสียทางค่าเครื่องบินค่าเครื่องบินอาจจะเป็นพันเหรียญใช่ปะแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสียค่าโรงแรมกับเสียค่ากินค่าเที่ยวเพราะว่าเราจ่ายให้ถูกปะแต่การที่ไปเจ็ดวันหรือว่าวีคนึงอ่ะมันทำให้แกเสียรายได้จากการทำงานที่ร้านเพราะว่าที่ร้านเขาจ่ายเป็นรายวันมันก็มันก็หายไปเกือบพันเหรียญเหมือนกันท่านผู้ชมสรุปว่านาก็บอกไม่ไปอ่ะเสียดายตังค์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเก็บเงินไว้ดีกว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่น้าลำพึงลำพันให้เราก็คือว่า น้าบอกว่าน้าไม่ได้เก็บเงินแค่แบบเพื่อช่วยหลานนะเว้ยแต่น้าเก็บเงินให้ตัวน้าเองด้วยในยามที่น้าแบบไม่สบายในอนาคตเพราะน้ารู้ว่าถ้าน้ากลับเมืองไทยน้าก็ต้องมีเงินที่จะแบบจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ไทยด้วยเพราะรู้ตัวเองดีว่าแบบแก่แล้วมันก็ต้องป่วยอ่ะดังนั้นลูกหลานมันคงไม่มีตังค์ช่วยน้าหรอกน้าเลยบอกว่า ก็จะพยายามทำงานให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะ เอ่อเก็บเงินไว้รักษาตัวที่ไทยฟังแล้วเศร้าว่ะท่านผู้ชมเราว่ามันก็เศร้าๆเนาะอืมสัญญาว่าจะพยายามพาแกไปแบบประเทศในฝันของแกให้ได้สำหรับคนนี้นะ คนที่สามคุณป้าคนนี้เป็นพยาบาลค่ะเธอเป็นพยาบาลที่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะแล้วเธอก็ มาแต่งงานที่เนี่ยตอนอายุประมาณเกือบเกือบห้าสิบละก็คือมาแต่งงานกับสามีที่ค่อนข้างจะสูงอายุตัวแกก็อายุประมาณเกือบห้าสิบแล้วแกก็มาทำอาชีพเป็นพยาบาลต่อที่เนี่ยนะคะแต่ปัจจุบันแกอายุเจ็ดสิบแล้วแต่แกเล่าให้เราฟังว่าพอมาแต่งงานกับฝรั่งที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยบ้านที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแกก็ยกให้หลานซึ่งหลานคนนี้แกก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะแกก็ส่งเสียหลานเรียนในระหว่างที่แกมาทำงานอยู่ที่เนี่ยมาแต่งงานมาแต่งงานที่เนี่ยแกก็ไม่มีลูกนะคะแกก็ส่งเสียหลาน ที่เมืองไทยให้เรียนแล้วก็ให้อยู่บ้านของแกนั่นแหละแกยกให้แต่ว่าบ้านที่หลานอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะมีการซ่อมบำรุงนะคะการทาสีการทำห้องน้ำใหม่การปรับปรุงครัวอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟคุณป้าที่เนี่ยยังต้องเป็นคนจ่ายให้ทั้งๆที่แกไม่ได้เป็นคนอยู่ท่านผู้ชมแปลกไหมคุณป้าก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกช่วยเขาอะไรประมาณนี้สุดท้ายหลานแต่งงานเนี่ยหลานก็มีลูกซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเหลนป้าป้าคนนี้เขาก็ช่วยค่า โรงเรียนอะไรต่างๆให้กับเหลนด้วยนะคะแกก็ช่วยมาเสมอจนกระทั่งปีนี้แกอายุเจ็ดสิบแล้ว และแกก็เป็นคนที่เล่นพวกแบบโซเชียลมีเดียอะไรไม่เป็นแกก็ไม่รู้จักไอ้ Facebook Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้หรอกจนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง มันก็มีคนตั้งไลน์ให้แกบอกว่าเอ้ยลองเล่นไลน์ดูดิแล้วก็ add แกเข้าไปในไลน์กรุ๊ปของครอบครัวแกนะคะซึ่งก็จะมีลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งก็ทำให้แกได้มีโอกาสไปเห็นภาพค่ะที่หลานของแกนั้นไปเที่ยวหัวหินนะอยู่โรงแรมห้าดาวใช้ชีวิตกินหรูแบบซูเปอร์ไฮโซท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ของแบรนด์นงแบรนด์เนมแกก็ตกใจว่าเฮ้ยไหนว่าหลานบอกว่าลำบากเพราะปกติคุณป้าคนนี้แกไม่ค่อยได้กลับเมืองไทยเพราะว่าสามีแกสุขภาพไม่ค่อยดีแกก็ไม่อยากทิ้งสามีไว้นะคะแกก็เลยไม่ทราบว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุดแสนจะไฮโซด้วยเงินของแกแกแกก็เล่าให้เราฟังด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะน้อยใจนะคะท่านผู้ชมเราก็ได้แต่รับฟังเพราะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนึกออกปะ คนที่สี่อีกคนนึงเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็เป็นพยาบาลเหมือนกันแต่ว่าคุณป้าคนนี้ที่เป็นพยาบาลแกไม่ได้แต่งงานนะคะแกก็เป็นโสดแต่แกก็มีลูกหลานหลายคนแต่แกจะสงสารแกก็ส่งแกก็ส่งเสียลูกหลานหลายคนเหมือนกันท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นลูกของพี่ของน้องบ้างเรื่องพักค่าทงค่าเทอมแต่แกจะเอ็นดูหลานคนนึงเพราะว่าพ่อเขาเสียชีวิตนะก็เหมือนกับเขากำพร้าหลานคนนี้เขาบอกว่า เขาจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะแล้วเขาก็จะเรียนโปรแกรม International ก็อาจจะประมาณเขาเรียกว่าเป็นเทอมละเป็นแสนเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมี ค่าอุปกรณ์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าคอมพิวเตอร์ไปซัมเมอร์ก็จะมีเรียนพิเศษทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้แกก็บอกว่าตลอดสี่ปีเนี้ยแกจ่ายให้เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าอุปกรณ์ค่าหอพักค่ากินค่าอยู่แล้วก็ค่าเดินทางค่ะตลอดสี่ปีเนี้ยแกจ่ายให้หลานคนนี้หมดเลยโดยที่แกไม่เคยถามว่าเรียนไปถึงไหนแล้วได้เกรดเฉลี่ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกขอให้ไปเรียนแกก็ happy แล้วจนกระทั่งล่าสุดนะคะแกกลับเมืองไทยแกก็ได้ไปเจอญาติคนหนึ่งแล้วแกก็ถามถึงหลานคนนี้บอกเออเนี่ยกำลังจะมาเยี่ยมหลานคนนี้มาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างทำงานอะไรบ้างญาติคนนี้ก็บอกว่าทำอะไรมันไม่ได้ทำอะไรมันไม่เคยไปเรียนมันออกจากมหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วมันก็ไม่เคยเรียนต่อก็คือสรุปว่าน้องคนนี้ไม่เคยไปเรียนไม่เคยได้ปริญญาแต่เงินที่ดูดไปจากคุณป้าคนนี้แกบอกแกรวมๆแล้วแกน่าจะจ่ายไปล้านกว่าบาทท่านผู้ชมเพราะมันค่าเทอมประมาณ สี่แสน ถ้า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 แกจำไม่ผิดมันยังมีค่าไปเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศไปซื้ออุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แล้วก็ยังมีค่าหอพักนะตลอดสี่ปีรวมทั้งค่ากินค่าเดินทางแกบอกหมดไปล้านกว่าบาทปรากฏว่าหลานไม่ได้ไปเรียนช็อกซีนีมาไปอีกคนหนึ่งนะคะ และคนสุดท้ายเป็นพี่ผู้หญิงที่ทำขนมอยู่ที่รัฐรัฐหนึ่งของอเมริกานะคะแกบอกว่าแกต้องตื่นมาแต่ดึกเพื่อที่จะทำขนมส่งขายนะคะทั่วทั้งรัฐก็จะติดใจ ขนมของแกแต่แกบอกอย่าบอกอย่าบอกชื่อรัฐเลยเดี๋ยวเขารู้นะแกก็อยู่ที่นี่แกมาแต่งงานที่นี่นะคะแต่แกก็มีพี่น้องที่เมืองไทยซึ่งเป็นพี่ชายและน้องชายแกก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยพ่ออยู่กับพี่ชายที่เมืองไทยนะคะพ่อแม่อยู่กับพี่ชายที่เมืองไทยปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยไปหลอกพ่ออีท่าไหนไม่รู้ให้พ่อเซ็นยกบ้านให้พ่อก็เซ็นยกบ้านของของพ่อให้พี่ชายและพี่ชายก็เอาบ้านเนี้ยไปเข้าการจำนองค่ะสุดท้ายไม่มีเงินผ่อนแกก็ต้องเป็นคนไปไถ่ถอนมาให้ด้วยการขายขนมเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็น้องชายคนเล็กเนี่ยแกก็ส่งเสียลูกๆเขาให้เรียนหนังสือด้วยจนตอนหลังเนี่ยพ่อแม่แก่เฒ่าแล้วแกก็ไม่ไหวแกก็เลยทำเรื่องนะคะให้น้องชายเนี่ยมาอยู่ที่นี่โดยที่การแกเป็นคนดำเนินการทุกสิ่งอย่างนะคะให้มีการไปขอวีซ่านะแกบอกตั้งแต่ออกจากบ้านนะไม่ต้องเสียค่ารถเลยแกจ่ายให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดำเนินวีซ่าการขอวีซ่าค่าเอกสารอะไรแกจ่ายให้หมดเพื่อที่จะให้น้องชายเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยเพื่อสลับกันดูแลพ่อสรุปว่าน้องชายก็ได้มาแล้วอยู่อยู่ได้แค่สองเดือนก็บอกไม่เอาแล้วไม่อยากดูแลพ่อเขาจะกลับนะคะสุดท้ายแกก็รู้สึกแกก็เล่าด้วยความคับแค้นใจเพราะแกมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแกก็เป็นคนเดียวที่ต้อง take care ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งครอบครัวนะคะที่สำคัญก็คือแกน้อยใจพ่อแม่ด้วยเพราะบางครั้งพ่อแม่ก็เอาเงินแกเนี่ยบอกให้แกไปช่วยเหลือพี่น้องด้วยแล้วแกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราไม่ใช่ลูกเหรอทำไมจะต้องเป็นเราคนเดียวที่ต้องรับภาระทั้งพี่ทั้งน้องโดยที่เราเป็นลูกผู้หญิงนะคะมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชม เราจะบอกกับคนที่ฟังอยู่ที่เมืองไทยที่อาจจะไม่เคยมาที่เมืองนอกหรือกำลังขอความช่วยเหลือจากพี่น้องที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกเลยก็คือ เงินมันไม่ได้หล่นจากฟ้าท่านผู้ชมคนที่มาที่เนี่ยสู้ชีวิตกันทั้งนั้นหลายคนทำมาหากินหลายคนทำงานร้านอาหารเป็นพ่อครัวแม่ครัวกว่าจะผัดมาได้ท่านผู้ชมเตามันร้อนมากที่เนี่ยที่สำคัญก็คือมันยืน สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงคุณไปขอเงินเขาคุณอาจจะทั้งชีวิตไม่เคยยืนทำงาน สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงมาก่อนด้วยซ้ำไอ้คนที่ขอเงินเขาอะ หรือแม้แต่อาชีพพยาบาลเราเคยถามป้าที่เป็นพยาบาลเขาบอกถ้าลำพังเงินเดือนธรรมดามันไม่ได้เท่ามากเท่าไหร่ส่วนใหญ่พยาบาลจะได้เงินจากการทำ โอ ที แล้วเวลาทำ โอ ที ทีนึงอะมันลากยาวชิปละสิบหกชั่วโมงท่านผู้ชมมันยืนสิบหกชั่วโมงคือมันนานมากกว่าเขาจะได้เงินมาส่งเสียไปเลี้ยงดูคุณ การทำงานโรงงานก็เหมือนกันท่านผู้ชมเงิน extra ส่วนใหญ่มันจะได้จากงาน โอ ที นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นงานธรรมดาวิชาทั่วๆไป ที่สำคัญก็คือคนทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็มีผัวมีเมียมีลูกของเขามีบ้านของเขาที่ต้องจ่ายมีค่าใช้จ่ายมีรถกิจค่ากิจกรรมลูกของเขามีค่าอาหารค่าน้ำมันค่าประกันค่าสารพัดค่าที่เขาต้องจ่ายเหมือนกัน บางครั้งบางคราวถ้าเรายืมเงินเขาแล้วเขาไม่ให้ อย่าไปคิดว่าโหยรวยแล้วแม่งไม่ให้งกว่ะไม่ใช่อย่างนั้นหรอก บางคนเขาอาจจะรับภาระจนหลังแอ่นไปหมดแล้วก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่พูด และเขาก็อาจจะไม่ไหวแล้วที่เขาจะแบกภาระอื่นเพิ่มนะคะ แล้วอีกแบบประเภทหนึ่งที่เรามีความรู้สึกก็คือหลายคนน่ะเวลามายืมเงินเนี่ยมักจะร้องห่มร้องไห้ด้วยความดราม่าขอให้ช่วยเหลือโน่นนั่นนี่ แต่เวลาจะคืนมักจะคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกมันรวยแล้วไม่ต้องคืนก็ได้หรือไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่ามันรวยอย่าไปคิดอย่างนั้นท่านผู้ชม เพราะคนรวยเขาก็หาเงินมาด้วยความยากลำบาก หลายคนได้เงินมาเนี่ยมันดูเหมือนว่าเขาจะรวยแต่ก็ไม่รวยท่านผู้ชมอย่าไปอย่าไปเชื่อกับโซเชียลมีเดียเพราะนิสัยคนไทยมันเป็นคอนเซปต์ประมาณว่า เสียเสียหน้าไม่ได้ ดังนั้นอยู่เมืองนอกฉันต้องดูรวย ฉันต้องดูว่าฉันแพ้ไม่ได้ ฉันฉัน fail ไม่ได้ ดังนั้นหลายคนก็จะโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าตัวเองรวย ตัวเองกินหรูอยู่สบาย ถือกระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋าแบรนด์เนมก็อาจจะเป็นของปลอมก็ได้ท่านผู้ชม อาจจะในกระในกระเป๋าแม่งอาจจะมีตังค์อยู่ สองร้อย เหรียญก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เขาไม่ได้เขาอาจจะอวดอะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีก็ได้ ดังนั้นคืออย่าไปคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นมันคือสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้น เขาอาจจะไม่ได้มีจริงๆก็ได้ ดังนั้นคนไทยหลายคนนะ ใครก็ตามที่กำลังพึ่งพาญาติพี่น้องที่จะต้องส่งเงินจากต่างประเทศมาให้ ให้เห็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาทำมา ถ้าเรียนอยู่ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าทำงานอยู่ก็ขอให้ใช้ชีวิตกันแบบประหยัด อย่าไปฟุ้งเฟ้อ อย่าไปไฮโซ เพราะคิดว่าญาติพี่น้องส่งมาให้แล้วฉันสบายแล้วฉันจะไม่ทำอะไร หรืออย่าไปเอ่ออย่าไปคิดว่าฉันจะต้องไปสร้างหนี้สร้างสินแล้วเดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะต้องมาคอยช่วยเรา มันไม่ใช่อย่างนั้นท่านผู้ชม ทุกคนเขาต้องทำมาหากินเขาอยู่ที่เนี่ยเขาก็ลำบากเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นชีวิตอีกด้านหนึ่งของคนที่นี่ที่เขาเจอกับคนไทยญาติพี่น้องเนี่ยที่เราโจหัวข้อไว้ว่าจนเพราะญาตินะ น้ำตาคนไทยในต่างแดนมันเป็นอย่างนี้ มันมีอยู่จริง ดังนั้นขอให้เข้าใจคนไทยกลุ่มนี้ด้วยว่าเขาต้องให้ความช่วยเหลือคุณ แต่คุณก็อย่าสร้างหนี้สร้างสินสร้างภาระให้เขานะคะ แล้วถ้าเกิดเขากลับไปอยู่เมืองไทย ก็อย่าลืม take care ดูแลเขาเหมือนกับที่เขาดูแลคุณตอนที่คุณไม่มีด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชม ขอให้ทนรักษาสุขภาพนะคะ อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ